โรงเรียนบ้านด่านเกวียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง โรงเรียนบ้านด่านเกวียนตั้งอยู่ที่ หมู่ สอง ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขตสอง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของ นายวิทูร เฉียบกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานตามนโยบาย ห้า พร้อม โดยท่านดอกเตอร์นัยนา ตันเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสุขา โรงอาหาร สะอาด ปลอดภัย พร้อมให้บริการ นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน พร้อมสำหรับการเรียนรู้ ครูพร้อม ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เตรียมสื่อการสอนในแต่ละรายวิชาให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ผู้บริหารพร้อม มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียนและสถานศึกษา